สวัสดีครับ มื้อนี้มีเมนูอีกแล้ว มามื้อนี้มีปลานิล มาเสียนังกินมาติดตามกันเลยพี่น้อง สองตัวครับ ตัวใหญ่ๆเลยพุ่น ได้ไข่พร้อมปลานิลมีไข่ ปลานิลสองตัวไข่เกือบเป็นโล โอ้ มามาติดตามรับชมเลยครับพี่น้อง เฮ็ดหยังกินมานี่ มันพ่นเมนูต้มกับลาบดอก นะเฮ็ดกันคั่วกันลงมือคั่วกันเลยครับ เอาแต่เนื้อเพิ่น ปลานิ่มสดๆเลยนี่ จะเอาแต่เนื้อออกมาสิครับ ไปได้ถามเบื้องตอนเฮาคน ลาบกันเลยครับผม เดี๋ยวขอ อนุญาต แยกเนื้อแยก กระดูกมันก่อนครับ โอเคครับผม ไปติดตามตอนต่อไป ครับผมได้เนื้อแล้ว
ไปอีกแบบนึง
เดี๋ยวสิคั่นบักนาวครับ เนื้อขาวจั๊วะเลย เนื้อเขาเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เศษ
อย่างว่าข้าวมัน
ดูกมันหัวมันที่ต้ม
ละมุก
ครับผมไป ติดตามกันเลย เมื่อกี้นี่ใส่เครื่องไปเรียบร้อยแล้วคนขยำขยำแล้วลืมกดกล้องพี่น้อง เอาไหม ปรุงเรียบร้อยแล้วครับเตรียมแล้วแซ่บแล้วนัวแล้วล่ะ
หลายมือ
ลืมเปิดกล้อง
มันชอบมาก
<laughs> บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ
แม่แซ่บ
เอานี่เอาไม้เลย จิ้มมันก็ได้
มืออื่นนี่
ใส่มือเลยครับบ่ต้องใส่ซอสมันจังลูกทุ่ง
มืออื่นออกข้างนอกแล้วว่าเจ้าบ่อยู่แล้วนะ คือเจ้าไปแล้ว
อืมแซ่บ
ออกข้างนอก
หอมลงเลยพี่น้องหอมซอย หอมซอย ใบมะกรูดซอย พริกสดซอยเป็นตอนตอนบึ๊บ อ่าเรียบร้อย เนี่ยเบิ่ง อืมถุงซุปมือได้มันสิแซ่บ มันน่าไปบายตาเจ้าของ
ว่า น้อย
อื้อหือ ขอทาเว้ย ขาวจานพันเลย เทียมไหมครับอีกรอบหนึงคำยังไง อืม เดี๋ยวครับไปกินของกันเลยพี่น้อง โอ้โหครับขนาดเลย
ลองใช้ดู
โอเคครับมากินของกันพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับผมลาบปลา
ไอ้นี่ ไอ้นี่ร้านขายยาตัวเองเก็บตัวอย่างไว้
ครับผมมีลูกโดดพร้อม มีลาบ
อ่า
มีต้มครับผมต้ม
รู้จักร้านหมอวินหมอวินหมอ
รู้รู้
ต้มกระดูกมัน
เวินไหม
มีไข่ใส่พร้อมครับผม
ไอ้นี่ยาไทย
ไอ้นี้เหมือนตะรวมซื้อมาให้
มาครับกินของกัน หลายคน
มาดูก่อน
อืม
อ่าอีสานบ้านเฮา
แซ่บแซ่บเลย
มันข้างในมันเป็นได้
พูดแล้วมีแต่ดารามีแต่
เยอะสมัยวะ
ใช่ใช่
เอาเข็มจิ้มแล้วค่อย
ครับผมพูด
สร้างไงก็มาหมดเลย
ใช่ใช่ใช่
สร้างใหญ่ก็มา
ใช่แต่ว่าก็ดีอยู่เลยจะใส่
บ่เห็นหน้าดน
ขอท่าปะ ไป
อันนี้อ่ะ
เนาะ
ลุงก็ยังนั่นลุง
ไม่ว่าใส่กาว
มาครับพี่น้องมากินของกันครับผม
เลย
เออใช่ใช่ปลาใส่แล้ว
เขาว่าแซ่บอยู่เลย
ลุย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 ลงมือ
ใช่เหมือนเดียแบบ
ใช้ดีนะ
กันเลยครับ
มามามาแซ่บแซ่บ
เอากินน้ำกันพี่น้องครับแซ่บๆครับผม ขออนุญาตมื้อนี้ดารามาหลาย
กับเจ๊โอ้มีเมียตะลวงนำบัดจังว่าหันดังเอาเสือ
เออเมียตะร่วมกับมา
หันดังใส่เอา
ครับมามาเบิด
ลุงบอกกุญแจลุง
พี่น้อง
เอ้าไอ้วันมันไปใส่เมื่อกี้เห็นมันมาแบบแบบ
เป่าเล็กเป่าเล็กนี่
ตัวนี้เหรอ
โน่นอีกอันหนึ่ง
โอ้ยมันหลายกระเป๋าเนาะ
มาครับผมกินขอน้ำกันแซ่บๆครับ หาแนวตั้งกล่องก่อนโอ้ยพี่น้องเอ้ย
สงสัยจะแซ่บไว้ตรงนั้นแหละยาย
ปลาเอามา
หาเอาเลย
กี่บาทเนี่ยเท่าไหร่
เอาของแก่บอเนี่ยของ
เท่าไหร่
ของแก่ก็มี
แก่
ไม่เอาให้
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้น
<laughs> อยากกินข้าวแซ่บ
เอ้ย
ไม่
เยอะกว่านี้เอ็งนี่น้อยเอา
พวกน่ะ
นี่ป้าทำ
ไป
อยากกินข้าวแซ่บอยากกินข้าวแซ่บ
อะไรพูดอย่างนี้วะ
เอาจะได้
ป้า
คอยอิ่มแล้วข้าวเหนียว
กินข้าวกินข้าวพากันกินข้าวนั่นสิเป็นสร้าง
อิ่มนะ อืม เมื่อกี้มันกินข้าวเหนียวไปตั้งหลาย
กินแต่แนวกินเล่นนะ
อิ่มกับแก้มเหรอโอ้แซ่บครับเจ้ากินเขา
กิน
กินแล้วคอยบ่
กิน
กินแต่น้ำ
กินนี่ที่ไหนกินปลาเป็นหมื่นๆ
แม่อะไรจ้า
ไป
โตแล้วเนี่ย แคนสั้นเลยค่อยน่ะคันบ่กินน่ะ
เล่นพระไปไหว้เจ้าที่เคยเคยเห็นลมไหม
อ๋อคลิปนี้ก็สิขอจบลงเพียงส่ำนี้แหละครับพี่น้อง
ความทองไหมเจ้าที่เดีย
เราสังเกตเบิ่งกัน
ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับที่เขามารับชมคลิปให้
รถบ่ได้เติมน้ำมันนั่นแหละ คำนึงกินเป็นหมื่นโตแล้ว
เจ้าที่ดั้งเดิมเลยนะ
นั่นแหละเป็นจังซั่นแหละผมหาตาหิวมา
ดั้งเดิมเลยเราไปเช็ดที่ไหน
เข้ามาแล้วก็
แคนสั้น
เราเจ้าบ่นเดีย
กดไลค์ กด
ดึกๆๆๆเลย
แชร์ให้หน่อยเด้อครับเด้
ถ้าไม่มีสมอ่ะบ้าน
กินแล้วก็แล้ว
อกด
บ้านอ่ะมันจะ
กินแล้วก็แล้ว
ซับสไครบ์ให้แหน่
สะอาดไหมมีแต่สมเช็ดไม่เคยให้เลขให้อะไรเลย
กดติดตามให้นะครับ
ว่าแต่อิ่ม
นี่เช็ดเช็ดเนี่ย
ขอบพระคุณหลายๆสวัสดีครับ
แดงขึ้นมาสี่สามตัวบอก
คำหิวนี่บ่